สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์ในวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม 2568 วันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยเยอะแยะเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกยุโรปอย่างอังกฤษเยอรมันสเปนอิตาลีฝรั่งเศสหรือลีกรองๆไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสนะครับมีครบครันให้เราติดตามกันช่วงเย็นๆก็ยังมีฟุตบอลไทยลีกให้เราลุ้นให้เราได้เชียร์ด้วยเรียกว่ามีตั้งแต่เที่ยงวันยันเช้ากันเลยนะครับก่อนที่เราไปฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ2คู่2ทีมที่น่าติดตามนะครับก็คือคู่แรกแมนยูไนเต็ดพบกับไบรตันและคู่ที่2น็อตติงแฮมฟอเรสต์ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับเจอกับบ๊วยอันดับสุดท้ายอย่างเซาแธมป์ตันใครที่อยากรับแนวทางเพิ่มเติมหรือข้อมูลบทวิเคราะห์คู่อื่นข่าวสารอัปเดตนักเตะการลงสนามต่างๆก็สามารถกดเข้ามาได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์หรือจะเข้ามาที่แอดไลน์ FT19 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับเข้ามารับข่าวสารก่อนใครวิเคราะห์แม่นยำต้องตามไปที่ @ft19 นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันเลยคู่เวลา 3 ทุ่มนะครับเป็นคู่แมนยูไนเต็ดพบกับไบรตันซึ่งต้องบอกก่อนว่าแมนยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับ 13 ของตารางและไบรตันอยู่อันดับ 10 ของตารางแมนยูชั่วโมงนี้ต้องเรียกได้ว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงเหลือเกินครับเก็บชัยชนะได้เป็นกอบเป็นกำและการเจอกับทีมหัวตารางอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลหรือจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับแมนยูก็ไม่แพ้เลยนะครับเรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีมากซึ่งวันนี้เรทราคานะครับแมนยูเล่นเจ้าบ้านเป็นต่อเพียงแค่ปอปาตากลมเจอกับไบรตันอันดับ 10 ผมมองว่าขุมกำลังของแมนยูตอนนี้กำลังเข้าที่เข้าทางเลยแล้วเล่นเป็นในบ้านด้วยมองว่ายังไงก็ไม่แพ้แน่เรทราคามาแบบนี้นะครับปอปาตากลมมองว่าทำได้ที มีโอกาสชนะไม่ต่ำกว่า 2 แต่ถ้าอย่างแย่สุดๆเลยเนี่ยผมมองว่าแมนยูคงเสมอไม่ถึงขั้นแพ้อยู่แมนยูมีโอกาสเสียหูแต่ลุ้นกินเต็มไปที่แมนยูคันคู่แรกส่วนคู่ที่ 2 ต้องบอกว่า Nottingham Forest ครับอันดับ 3 ของตารางเจอกับบ๊วยอันดับ 20 เลยคือเซาท์แฮมป์ตันก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าพลาดท่าโดนแอสตันวิลล่าตามตีเสมอ 2-2 ทั้งๆที่ออกนำไป 2-0 ทำให้ลดช่องว่างนำลิเวอร์พูลหรือฟอเรสต์เนี่ยไม่ได้นะครับตอนนี้อาร์เซนอลอยู่อันดับ 2 ตามหลังลิเวอร์พูลหลายคะแนนเลยแล้วก็ Nottingham Forest นะครับถ้าวันนี้สามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันจะเก็บ 3 คะแนนแซงจากรองจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ผมมองว่ามีโอกาส กันเลยทีเดียวเพราะว่า Nottingham Forest ชั่วโมงตอนนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงเหลือเกินเล่นในบ้านด้วยเรทราคาเนี่ยเป็นต่อเพียง1ลูกกองหน้ากำลังเข้าฟอร์มแล้วทีมเวิร์คของ Nottingham Forest ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ดูดีเหลือเกินผมมองว่า Nottingham Forest นะครับเล่นในบ้านเจอกับบ๊วยครับไม่น่ามีปัญหาวันนี้จะเก็บ3คะแนนได้แน่นอนไม่ต้องไปคิดบ้างเลยครับชนะ1ยกครับลุ้นเม็ดที่2ผมมองว่า ถ้าเม็ดแรกมาไว เม็ด 2 เม็ด 3 จะตามมาอย่างแน่นอนวันนี้เชื่อใจในความเป็นเจ้าบ้านของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2ตัวชัวร์วันนี้ฝากไว้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์มีดีให้ทุกคนประทับใจกันแน่นอน ส่วนแนวทางคู่อื่นลีกอื่นๆ เข้ามูลข่าวสารกดเข้ามาได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์แล้วทุกคนจะประทับใจให้ทุกระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์